อะ ฉันให้แกหมดนี่เลย แล้วก็เลิกกับลูกชายฉันซะ
น้อยเงินแค่นี้คิดว่าจะพอเหรอคะ แค่นี้ซื้อหนูไม่ได้หรอกค่ะ
หืม ไอคนไม่มีหัวนอนไปตีนอย่างแก ไม่มีสิทธิ์เลือก หลายอย่างไอสิ้นดี
หนูไรยังไง ส่วนคุณนะก็เป็นคนเย็นชาไม่มีหัวใจสินะคะปกติคงไม่มีใครคบแน่ๆเลย
ยังไงซะฉันก็ไม่ยอมรับแกมาเป็นสะใภ้บ้านหลังนี้เด็ดขาด
แต่แต่จะทำยังไงดีนะคะในเมื่อตอนนี้หนูย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วอะเฮ้ยทำยังไงดีอะ ทำยังไงดี
ยายออน
คุณแม่ครับ ยังไงซะ ผมก็จะอยู่กับออนให้ได้ครับ
ไอ้ตาลไอ้ไอ้ลูกเลวไอ้ไอ้ลูกไม่รักดี แก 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 แก
แกอะไรคะ
ฉันจะเป็นลม นี่คุณเมื่อไหร่คุณจะกลับมาบ้านสักทีอะฮะ มีงานเยอะแยะอะไรนักหนานี่คุณรู้ไหมว่าลูกชายของคุณอะกำลังจะถูกขโมยไป ไม่ใช่ถูกปล้นนะ แต่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอะจะขโมยลูกชายเราไป ของใครเนี่ยปิวมาได้ไงเนี่ยอี สกปรกที่สุดเลยอะ
ของหนูเองค่ะ คุณป้า
อี จะเอาไป
โทษทีนะคะคุณป้า พอดีว่าลมมันแรงนะคะ เสื้อในก็เลยถูกพัดปลิวออกไปนะคะ
นี่ หัดมีมารยาทกับผู้ใหญ่บ้างนะ
อุ๊ย อุ๊ยขอโทษนะคะคุณป้า พอดีว่าที่โรงเรียนเนี่ยไม่มีคาบเรียนมารยาทนะคะ หนูเนี่ยก็เลยไม่รู้จักคำว่ามารยาทนะคะ
อืม
โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ไปแล้วนะคะ
เด็กบ้า
นี่ ยายลูกครึ่งจีนนั่นชอบมาแกล้งแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ แถมยังชอบแกล้งแต่แม่ด้วยอ่ะ ไม่มีมารยาทเลย
หืม ไม่ไหวละ แบบนี้มันต้องเจอออนสั่งสอนให้สำนึกสักหน่อย
เออ คุณ อย่าไปยุ่งกับคนแบบนั้นเลย มันไม่คุ้มหรอก
ใช่ เธออะอย่าไปยุ่งกับคนแบบนั้นเลย เธอสู้เขาไม่ได้หรอก ไปก็เสียหน้าเปล่าๆ
นี่คุณน้าคะเขาแทบจะขี้บนหัวอยู่แล้วนะคะคุณน้ายังจะทนอีกเหรอคะ เฮ้ยคอยดูนะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปจัดการมันให้สาสมเลยค่ะ
เฮ้ยแกแกแก ยายป้าข้างบ้านฉันเนี่ยมันกลับมาแล้วนะเว้ย อ๋อ แกช่วยฉันคิดหน่อยสิว่าฉันจะเอาอะไรไปแกล้งมันดีอะ อืม อ๋อ เอางี้ไหม ฉันจะเอาน้ำถูพื้นเนี่ยไปสาดมันเลยดีไหม
แรดเลยแก
ดีใช่ไหม
ใช่เลย
นี่นะ
โอ๊ย โอ๊ย อีบ้านี่แกเป็นใครฮะเอาไม้กวาดมาตีก้นฉันทำไม ไม่มีมารยาทเลยหรือไง
ก็ฉันเห็นว่าแกไม่มีใครสั่งสอนฉันก็เลยมาสั่งสอนให้นี่ไง นี่ฉันขอเตือนไว้เลยนะถ้าใครกล้ามาแกล้งหรือว่ารังแกคุณน้าอีกแล้วก็ นี่แหละคือจุดจบที่ต้องเจอ
ทำไม นี่ แกขู่ฉันเหรอ
ก็เออดิ แกรู้ไหมว่าไม้กวาดนี่ฉันเพิ่งไปกวาดขี้หมูมา ถ้าใครโดนแล้วก็รับรองหอมยันหว่างแน่นอน แกจะเอาไหมล่ะเอาไหมแกจะเอาไหม
ไม่อยู่แล้วเว้ย
ว้ายอีไม้รอฉันด้วยฝากไว้ก่อนนะอีชะนีอีไม้
นึกว่าจะแน่
ที่รักผมเนี่ยเก่งที่สุดเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ที่รัก ขอบคุณนะครับที่ช่วยปกป้องแม่ผมอะ
อ่ะ
อะไรล่ะคะคุณน้า นี่ โหยจะเอาเงินมาไล่หนูอีกแล้วหนูเพิ่งช่วยคุณน้าไปนะคะ
นี่ฉันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะ เนี่ยเป็นเงินค่าสินสอด แล้วก็อย่าเอาฉันอะไปนินทาเสียหายล่ะเข้าใจไหม
ฮะ คงหลักแสนละสิท่า
หลักล้านค่ะ
หลักล้าน รักคุณแม่ที่สุดเลย
ก็แค่เงินหนึ่งแสนบาทไม่ใช่หรอ อยากได้ก็เอาไปเลย ไม่มีจะแดกแล้วใช่ไหมถึงด้านด้นมาขอฉันถึงที่เนี่ย
อ่ะพี่ออนไม่ต้องเก็บ นางนุ้ย แกเก็บเงินบนพื้นขึ้นมาให้หมดเลยนะ เงินเนี่ยพี่ออนเขาให้แกยืม ตอนเนี้ยเรามาทวงเงินของเราไม่ได้มาเป็นขอทานขอเงินจากแก
นางเตย แกไม่ต้องพูดมากหรอก อยากได้ก็เก็บเอาดิ
ฉันไม่เก็บ ตอนเนี้ยก็เอามือถือของแกเนี่ยมามัดจำไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ถ้าแกอยากได้คืนแกก็เก็บเงินบนพื้นขึ้นมาให้หมด
นางเตยแกเอามือถือฉันคืนมาเลยนะแกอยากมีเรื่องใช่ไหม
นุ้ย นี่เธอจะทำอะไรอ่ะจะทำร้ายร่างกายกันเหรอ เตยเอามือถือมาให้พี่ เอามานี่ อ่ะเอาไป
พี่ออนพี่ดูมันสิเนี่ยเหรอเพื่อนสนิทของพี่อะ สิ่งที่พี่ให้เขาคือความเชื่อใจ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือแบบนี้เหรอ
นุ้ย ตอนที่เธอลำบาก ฉันก็เอาเงินให้เธอยืมเพราะว่าเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน ตอนเนี้ยน้องสาวฉันสอบติดมหาลัยแล้ว ไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่มาทวงเงินเธอหรอก
ก็ฉันบอกไงว่าฉันเนี่ยไม่มีเงินถ้าฉันมีเงินเนี่ยฉันก็คืนกันไปตั้งนานละ
แกไม่มีเงินงั้นเหรอ ถ้าแกไม่มีเงินแล้วแกไปเอารถแพงๆแบบนั้นมาจากไหนแถมยังมีบ้านอยู่ในเมืองให้อยู่อีก แกไม่ใช่ไม่มีเงินหรอกแต่แกไม่อยากคืนพี่ออนเขาต่างหาก
นุ้ย เอะอะเสียงดังอะไรกันเนี่ย เอ้าออนมาได้ไงเนี่ย
พอดีว่ามีธุระนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เสร็จธุระแล้ว งั้นพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ
เออออน เดี๋ยวก่อนสิ ออนมาถึงที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พี่ตาลคะ เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยหนูยืมเงินยายออนมาหนึ่งแสน ตอนนี้พวกมันก็เลยตามมาทวงถึงที่นี่อะค่ะน่าสมเพชจริง
หนุยคำพูดแบบนี้แกพูดออกมาได้ยังไงฮะ
โอ๊ยเตย พี่ตาล พี่รู้ดีว่าฐานะทางบ้านของเราสองคนเป็นยังไง พี่ก็รู้ดี เราสองคนเป็นเด็กกำพร้า ที่บ้านไม่มีใครให้พึ่งพิง เงินที่ได้มาก็อาศัยรับจ้างทั่วไป ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเตยสอบติดมหาลัยเนี่ย ออนก็คงไม่มาทวงเงินที่นุ้ยเคยยืมไปหรอกค่ะ
นุ้ย เธอไปยืมเงินออนเข้ามาหนึ่งแสน ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ เรื่องนี้ทำไมไม่บอกพี่ ตอนนี้เตยเขาสอบติดมหาลัยเขาต้องการใช้เงินก้อนนี้ เธอไม่ช่วยเหลือเขาแต่อย่างไรก็ต้องคืนเงินที่ยืมเขามาหรือเปล่า
พี่ตาล ก็แค่เงินหนึ่งแสนเอง ยืมมาแค่ห้าปีเองพวกมันก็มาทวงถึงที่นี่เลย
พอได้แล้ว น้องออน น้องเตยสอบติดมหาลัยอ่ะเป็นเรื่องน่ายินดี นุ้ยเขาพูดไม่คิดอ่ะ ออนอย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะ ออน ในซองเนี่ยมีเงินอยู่สองแสนพอดี ออนรับไว้นะ เอาไว้ไปจ่ายค่าเทอมให้น้องเตย ถ้าไม่พอเนี่ยก็โทรบอกพี่นะ
พี่ตาลพี่จะทำอะไรเนี่ย
ปล่อยมือพี่นะ น้องออน รับไว้นะ
เอ่อ เงิน
ออน ไม่ต้องคิดมากหรอก ตอนที่พวกเราลำบากเนี่ย ก็ได้ออนนี่แหละที่เข้ามาช่วยเหลือไว้ ตอนนี้ชีวิตเราก็ดีขึ้นแล้ว ตอบแทนออนบ้างถูกต้องแล้ว
ค่ะ งั้นออนจะรับเงินนี้ไว้นะคะ ถือว่าออนยืมพี่ รอให้เตยเรียนจบเมื่อไหร่ เราสองคนจะหาเงินมาคืนพี่นะคะ
เขาให้ ถ้าก็รับไว้ง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ หน้าด้านจริง
พอสักที คนอย่างเธอนี่ ไม่รู้จักบุญคุณคนจริงๆอ่ะ พี่รับไม่ได้ที่มีเมียแบบนี้ เราเลิกกันเถอะ
พี่ตาล นี่พี่รู้ตัวไหมพี่พูดอะไรออกมาเนี่ยพี่รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
พี่บอกว่าเราเลิกกัน พี่ไม่อยากได้ผู้หญิงที่นิสัยไม่ดีอย่างเธอมาเป็นเมียแล้วอ่ะ
พี่ตาล นี่พี่ตัดสินฉันเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะ
ใช่ แค่นี้พี่ก็รู้แล้วอะว่านุ้ยเป็นคนยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ตาบอดเอง ที่ไม่เห็นท่าแท้ของนุ้ยอะ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ตาสว่างแล้ว นุ้ยไปไหนก็ไปเถอะ
พี่ทำแบบนี้ พี่อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
พี่ไม่เสียใจหรอก เพราะชาตินี้พี่เคยทำผิดอยู่เรื่องเดียว คือเอาเธอเป็นเมียเนี่ยแหละ
พี่ตาลนี่พี่
ออน เราไปกันเถอะ
พี่จะพาพวกเราไปไหนคะ
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่ อากาศมันเหม็นเน่า อยู่ไปนานๆสุขภาพจะเสีย
ค่ะ นุ้ย พวกเราไปก่อนนะ ถ้างั้น พี่ตาลของแกเนี่ยฉันขอนะ
สุดท้ายก็เสียทั้งเงินเสียทั้งผัวสะใจโว้ย <laughs> พี่ตาลพี่ออนรอด้วยค่ะ
แล้วนี่ฉันดูอะไรกันอยู่เนี่ยมีอะไรทำก็ไปทำดิ คนยังลมเสียอยู่
เจ้านายคะฉันเพิ่งเข้ามาทำงานเนี่ยเจ้านายก็จะหาเรื่องฉันใช่ไหมคะ งานที่เจ้านายให้ฉันทำเนี่ยมันไม่มีทางเสร็จอยู่แล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ตั้งไกลจะให้ฉันไปหาลูกค้ายังไงคะ เจ้านายลำเอียงฉันจะลาออกฉันไม่อยากทำแล้ว
ไหนคุณพูดมาสิว่าฉันลำเอียงตรงไหน ประวัติการศึกษาของคุณดีขนาดนี้ แต่ทำไมคุณต้องมาสัมภาษณ์งานพร้อมกันสองคนด้วยคะ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เขาคือเพื่อนสนิทของหนู ตอนนี้เขาไม่มีงานทำเพราะว่าผลการเรียนไม่ค่อยดี แล้วก็ขาดประสบการณ์ในการทำงาน ก็เลยอยากมาฝึกงานที่นี่กับหนูด้วยค่ะ เอ่อ คุณช่วยรับเพิ่มอีกคนได้ไหมคะ เงินเดือนน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
จะทำงานที่นี่ก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะตอนนี้ฉันก็กำลังหาพนักงานอยู่พอดี
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเธอสองคนไปเขียนใบสมัครที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกมาทำงานก็เหมือนมาเล่นนั่นแหละ ไหนวันนั้นเธอบอกว่าเสื้อผ้าที่ตลาดหน้ามอสวยไม่ใช่หรอ ไว้ถ้างั้นเลิกงานเราไปเที่ยวตลาดกันไหม
เตย กว่าเธอจะได้งานนี้มาทำอ่ะ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะ ตั้งใจทำงานหน่อยดิ
เจ้านายไม่อยู่จะตั้งใจทำงานไปทำไมอ่ะ สร้างภาพต่อหน้าก็พอสิ
<coughs> งานของพวกเธอทำเสร็จแล้วเหรอ
เจ้านายคะ คือ หนูมีปัญหาไม่เข้าใจตรงนี้นิดหน่อยค่ะ ตรงนี้อะค่ะ มันต้องทำยังไงเหรอคะ
ตรงนี้เนี่ย เธอจำไว้นะ ถึงหน้าที่ตำแหน่งไม่เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพวกเธอสองคนตามฉันมาพบที่ห้องหน่อยนะ ออน เตย ฉันมีโปรเจกต์งานอยู่ชิ้นหนึ่ง งานไม่ยาก พวกเธอสองคนเนี่ยเป็นมือใหม่ ลองเอาไปทำดูนะ ใครทำสำเร็จ ฉันจะให้โบนัสหนึ่งหมื่นบาท
ฉันค่ะฉันค่ะฉันทำเองค่ะ ช่วงนี้อยากได้เครื่องสำอางเซ็ตใหม่พอดีถ้าได้เงินโบนัสจะเอาไปซื้อค่ะ
ออน พวกเธอสองคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะ เธอไม่อยากลองทำดูสักหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูกับเตยเราเป็นเพื่อนสนิทกัน เขาได้ก็เหมือนหนูได้ ครั้งนี้ปล่อยให้เป็นโอกาสของเขาเถอะค่ะ
ขอบใจมากนะเพื่อนรัก
ได้ ถ้างั้นเธอสองคนไปทำงานตัวเองต่อเถอะ
ค่ะเจ้านาย เจ้าน นายคะฉันเพิ่งเข้ามาทำงานเนี่ยเจ้านายก็จะหาเรื่องฉันใช่ไหมคะ งานที่เจ้านายให้ฉันทำเนี่ยมันไม่มีทางเสร็จอยู่แล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ตั้งไกลจะให้ฉันไปหาลูกค้ายังไงคะ
เตยเธอทำอะไรของเธอเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะคะเจ้านายขอโทษค่ะ งั้น งานนี้เดี๋ยวหนูทำเองค่ะ หนูรับรองว่าจะทำให้สำเร็จแน่นอนค่ะ
ได้ งั้นเธอไปทำต่อเลยนะ เตย ต่อไปเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ต่อไปงานแบบนี้ฉันก็ไม่รับเหมือนกันค่ะ
เตยพอได้แล้ว เราไปทำงานกันเถอะ ถ้างั้นพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
ทำได้ดีมาก เดี๋ยวคุณไปเบิกโบนัสที่แผนกการเงินได้เลยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเจ้านาย
หมดธุระแล้วคุณไปทำงานของคุณต่อเถอะ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะแม่ หนูได้เงินโบนัสแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูโอนให้แม่หมดเลย แม่เอาเงินนี้ไปซื้อของบำรุงนะคะ แม่เพิ่งหายป่วยนี่ ค่ะ แล้วแม่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
เจ้านายลำเอียงฉันจะลาออกฉันไม่อยากทำแล้ว
ฉันลำเอียงงั้นเหรอ ไหนคุณพูดมาสิว่าฉันลำเอียงตรงไหน
ฉันเข้ามาทำงานพร้อมกับออนแต่ทำไมออนถึงได้บรรจุเป็นพนักงานประจำแต่ฉันกลับเป็นพนักงานฝึกอยู่เลยคะ แบบนี้ไม่เรียกว่าลำเอียงแล้วจะเรียกว่าอะไรคะ
คุณคิดว่าฉันลำเอียงเพราะฉันไม่บรรจุคุณเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหม นอกจากเหตุผลนี้แล้วยังมีเหตุผลอื่นอีกไหม
นอกจากเจ้านายจะลำเอียงแล้วเนี่ย ยังชอบเอาโปรเจกต์ให้แต่ออนคนเดียวด้วยอะ
ดี งั้นฉันขอถามคุณหน่อยนะ ปกติหลังเลิกงานออนเขายังนั่งศึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัท แล้วคุณล่ะไปไหน เวลาทำงานถ้าคุณไม่คุยโทรศัพท์คุณก็กินขนม พอหลังเลิกงานคุณก็รีบออกไปเที่ยวกับเพื่อน วันรุ่งขึ้นคุณมาทำงานไม่ไหว คุณก็บอกว่าคุณป่วย
แต่ฉัน
เวลาทำงาน ไม่ง่วงนอนก็นั่งแต่งหน้า แล้วออนเขาล่ะออนเขาทำอะไร ออนเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลางแดดเพื่อไปพบลูกค้า ไปศึกษาหาเทคนิคการขาย เพราะเหตุผลพวกนี้แหละออนเขาถึงได้บรรจุเป็นพนักงานขายของบริษัท มาถึงตอนนี้แล้ว คุณยังคิดว่าฉันลำเอียงอยู่ไหม
แต่ทำไมออนเขาใจแคบมากเลยอะคะ ตั้งแต่โปรเจกต์นั้นมาเขาก็ไม่ค่อยคุยกับฉันเลย
โปรเจกต์ฉันวางไว้ตรงหน้าพวกคุณสองคน ออนเขาเสียสละให้คุณเอาไปทำ แต่คุณมาถึงคุณก็แย่งไปเลย แบบนี้คุณยังคิดว่าออนเขาใจแคบอีกหรอ เงินเดือนยังไม่ทันออกคุณก็คิดเอาไว้แล้วว่าคุณจะพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวที่ไหน แล้วออนเขาล่ะ เขาได้เงินมาสิ่งแรกที่เขาคิดถึงก็คือแม่เขาที่เพิ่งหายป่วยอยู่ทางบ้าน ใช่ เงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกคุณ พวกคุณจะใช้ยังไงฉันก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่าย แต่จากการกระทำของพวกคุณทั้งสอง สิ่งที่ฉันเห็นจากตัวคุณก็คือ ไม่ไขว่คว้าโอกาส ขี้เกียจ ไม่ตั้งใจทำงานใช้เงินเกินตัว แต่สิ่งที่ฉันเห็นจากคุณออนมันตรงกันข้ามกับคุณทั้งหมดเลยนะ เพิ่มเติมก็คือคุณออนเขารู้จักกตัญญูรู้บุญคุณ
ฉัน
เธอไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งนั้น แต่เธอแค่กลับไปแก้ไขตัวเองก็พอ ฉันเชื่อสายตาออนเขาออนเขาคบเพื่อนไม่ผิดหรอก จริงๆไม่ใช่แค่ออนเขาที่เก่งนะ แต่เธอเองเนี่ยก็เป็นคนเก่งเหมือนกัน ฉันถึงได้ให้โอกาสเธอมาตลอดไง คนเราถ้าอยากพัฒนาตัวเอง ก่อนอื่นต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเอง จริงๆสิ่งที่ขัดขวางความคิดเราไม่ใช่สมอง ไม่ใช่การศึกษา แต่เป็นคนที่เราคบอยู่แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ต่างหาก เพราะฉะนั้น เรายิ่งต้องเข้าใกล้คนที่เขาเก่งและขยันให้มากขึ้น อยู่ให้ห่างจากคนที่ไม่ดี แบบนี้แหละชีวิตเราถึงจะยิ่งอยู่ยิ่งดียิ่งอยู่ยิ่งเจริญ ตอนนี้อายุยังน้อยต้องหมั่นเรียนรู้ให้มากๆ เพราะคนที่เก่งกว่าเราเนี่ยยังมีอีกเยอะเลย